สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ที่อยู่ทางบ้านและก็ที่นั่งที่กรุงธนคอมเพล็กซ์
แหม เป็นไงพอเปิดฉากพับ ท่านผู้ชมเห็นพวกเราปั๊บตบมือกันเกลียวเลยนะ
นั่นน่ะดีแล้วขอบคุณมากทีเดียวนะครับ
ตบมือเมื่อกี้ได้ยินแล้วนะเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนข้าวโพดคั่ว ดังปอแปะปอแปะเนี่ย
อ๋อตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่
อ๋อแขกยังมาไม่เต็ม่
เอ อเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็แน่นเพราะว่าที่กรุงธนคอมเพล็กซ์เนี่ยนะ
อ่า
ใครๆเขารู้กันทั่วประเทศไทยว่าเวลาบันทึกเทปวิดีโอเนี่ย ท่านผู้มีเกียรติแขกผู้มีเกียรติก็จะมากันมากและโดยเฉพาะวันที่ไม่ได้บันทึกเทปวิดีโอก็แน่นทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้โหอ่ะหวัดดีป๋าครับเชิญโอ้โหนี่ป๋าขาประจำของเรานี่เชิญเลยครับ
นะครับ อ๋อเจอเลยครับ นี่ขอบคุณครับโอ้โห
นี่กล้องจับเขาไว้คนนี้คนเดียวเท่านั้นที่กินที่นี่จนไม่มีอะไรเหลือเลยนะฮะ
<laughs>
ก็เป็นคนที่ประพฤติตนที่สม่ำเสมอดีครับ
ครับผม
เชิญครับนี่เป็นไงทางบริการของเราขนาดแขกจะเดินไปมานี่สะดวกสบายดี
สะดวกสบายเพราะที่นี่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์
อ่าฮะ
และท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านพวกเราทีมงานซุปเปอร์ดอน
บ อ่า
มากันเป็นประจำเจอกันที่นี่บ่อยครั้งบ่อยที่สุดเลยทีเดียว
โอ้โหนี่บางท่านสงสัยหรือท่านผู้ชมเอ๊ะพวกเราทำไมแต่งตัวกันแบบนี้นะฮะ
อ๋อคือเราอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
อ่า
แต่งตัวกันแบบไทยๆเพราะเราเป็นคนไทย
นี่เขาเรียกว่าไทยแบบภาคไหนครับ
อ่าไทยแบบคล้ายๆภาคเหนือ
นี่ลายไปทางภาคเหนือ
เอ่อ
ภาคอีสานก็อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งภาคใต้อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ภาคกลางอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าถ้าเป็นภาคกลางต้องแบบนี้
เอ๊ะโทษ ไม่แบบนี้
ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
นี่ไม่ใช่ภาคกลางเลยครับ
ภาคไหน
ภาคพิสดารนะ
นี่โค้ชประทอมาบอกผมภาคพิสดาร
ก็ดูหัวเหอขาวหมดแล้วนะ
เออ
นี่หัวขาวนี่จะคิดเป็นอื่นไปไกลนะครับ
ทำไม
ปัดโทอันนี้คนรุ่นใหม่เขาเรียกว่าทรงพังทรงพัง
อ๋อพังล็อกเลยครับ
อ้าว
พังพาดที่ทำทรงเฮียเนี่ย
น่าเห็นไหมมาอีกมวลหนึ่งแล้ว
พังบ่อยแล้วกัน
ไม่อยากจะคุยเพราะวันนี้นะฮะ
ครับผม
เออ
แหมจริงๆเลยได้รับเกียรติจากบริษัทที่ออกใจใหม่นิดนึง
อ่า
นี่
แต่คุณภาพยิ่งใหญ่ล้นเลยทีเดียว
แน่นอนเลย
นั่นคือบริษัทไลบียอน
อ่า
ร่วมกับ พี เอ็ม Video and ซี ดี
โดยป๋าหง
พูดถึงป๋าหงเนี่ย
ครับ
โอ้โห ท่านบอกว่าผลิตออกมาแต่ละชุดเนี่ยนะ
อือฮึ
เป็นไง
แหมชื่นใจกราบแทบเท้าท่านผู้ชมครับ
ครับ
อือฮึ
ให้เกียรติสนับสนุนของไลบียอนได้ดีเหลือเกิน
นั่นดิ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนังเทศ
อืม
หรือจะเป็นหนังไทย
นั่น
หรือว่าจะเป็นสารคดี
เออ
เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยแล้วแหมไลบียอนเขาสุดยอด
แน่นอนเลย
ถ้าเป็นตลกนี่ไม่ต้องพูดถึง
อ่า
ฉะนั้นขอบคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนจากไลบียอน
ครับผม
พี เอ็ม Video and ซี ดี
อ่า
เอาตัวอะไรผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับเชิญเลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่ก็เอ่อ
สวัสดีครับ
โอ้
อนุรักษ์แบบไทยๆเหมือนกันใส่เสื้อลาย
สวัสดีได้เลย
ผมก็แต่งเสื้อแบบลายๆเพราะว่าเราเป็นคนไทย
เหรอ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้โห
ใช่
ช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมจ๊ะ
อืม
เราก็ต้องอพยายามที่รัดตัวนิดนึง
อืม
เออ
นะฮะ การมาเที่ยวหรือว่าการมาดื่มกินตรงนี้
เออ
เฮ้ย
ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าที่บ้านมันไม่มีอะไรกิน
ดาว
อ้าว
เราต้องออกมานั่งกินข้างนอก
และ
ใช่ไหมขับรถขับลาหรือว่ากินลงกินเหล้าเดี๋ยวนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ใช่
ระวังเรื่องอะไร
อ่าอุบัติเหตุมันเกิดได้ง่าย
โอ้
ขนาดเมื่อกี้นี่ผมมาจากนู่นเลยสะพานแขวน
เป็นไงครับ
นี่มาตรงสี่แยก
มหาสวรรค์
อะไรบุคโล
เออ
บุคโลหรือมหาสวรรค์
มหาสวรรค์
มหาสวรรค์
มหาสวรรค์นี่เมื่อกี้นี่ผมไม่อยากจะคุยครับ
อะไรอ่ะ
โอ้โหเจอรถมินิบัส
มินิบาร์
บัส
เออวิ่งกันไงก็รู้เทกะละมัง
เขาเรียกว่าเทกระจาด
จาด
ตายทั้งคันรอดคนเดียว
โอ้โหรอดชีวิต
<laughs> รอดหน้าต่างไปตายข้างนอก
เล็กครับเล็ก
เลขไหน
สวัสดีครับ
อ่า
อ้าว
หนุ่มฟอ
หนุ่มปอ
หล่อเพียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
หล่อเฟี้ยว โอ้ใช่
เมื่อวานผมไปเชียงราย
ว้าย
เมื่อ
เมื่อ
เมื่อวาน
วานผมไป
วานผมไป
ผมไป
เชียงราย
เชียงรายสาวๆร้องไว้นี่คนหรือเฮีย
โอ้
อุ้ยตายตาย
โอ้โห
โหสาวเชียงรายตาถึง
ไอเด็กเขาได้มาทายถูก
อันนั้นน่ะสายคอสายคอ
เฮ้ยหน้าตาน่าเกลียดกว่าตัวนั้นอีก
อย่าร้องไห้
หัวเราะ
ไหนหัวเราะกูดูสิ
<laughs>
ร้องไห้ หัวเราะ ร้องไห้โอ้ยเฮียหน้าเดียวกัน
อ้าวจะให้หัวเราะทำไมอ่ะ
ย้ายมากี่หน้าวะน่ะ
กูถามมึงจริงๆเหอะ
เออ ฮะ
ถามหน่อยได้ไหม
จะทำไมอ่ะ
มึงจะเกิดมาทำไมเนี่ยผมเผ้าก็ไม่มีเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
นี่อย่ามาใกล้กู
ทำไม
กูกลัวมึง
มึงกลัวใครนะ
กลัวมึงนี่แหละ
มึงกลัวกู
เออ
พูดไม่คิด
ทำไมอ่ะ
แล้วมึงไม่คิดเหรอกูก็กลัวมึง
อ้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่มึงถามว่ามันเกิดมาทำไมผมเผ้าก็ไม่มีเนี่ย
เออ
มันมันน่าเกลียดไปแล้ว
ใคร
ไอ้ละมันไม่มี
คนเราเกิดมาเนี่ยทั้งทีเนี่ยแม่กว่าจะแบ่งออกมาได้เนี่ย
เออ
เออ
มึงจะเกิดมาทำไมหน้าตาอุบาทเนี่ย
เออ
น่าเกลียด
มึงอายชาวบ้านชาวเมืองเขาไหม
นั่นน่ะสิ
มีอย่างมึงไหม
ไม่มี
ไอ้เหี้ยถ้ามึงหล่ออย่างกูนี่มึงแอคตายเลย
เฮ้ยแต่กูว่ามึงเหี้ยกับมันอีกนะ
เน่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 
ว่าใคร
เน่เน่มึงดูถูกมัน
เออ
ตลาดบางขุนศรีใครจะไม่รู้จักจอนนี่
เออ
เห็นแต่งตัวอย่างนี้บางขุนศรีครับ
บอกไป
ไปไง
เมียพูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยไป
น่ารัก
ฮัทโชทำงานนี่มีระดับแล้วทำงานเป็นกะด้วย
โอ้
โอ้โหกลางวันกลางคืน
กะลี
กะรี
เชื่อไหมมันมีเมียแค่สามเดือน
เป็นไง
เป็นไงพี่แดง
ขนของไปทุกเดือน
แม่ยกก็เรียกว่าแม่ยก
ยกอะไร
ยกของออกจากห้องไง
แสดงว่ามึงเนี่ย
เรื่องเมียมึงนี่ไม่อยากจะคุย
คุยไป
สู้เมียกูไม่ได้
อ้าวเนี่ยมันเป็นไงมีชู้กับกูเหรอ
ไม่ใช่มีชู้กับมึงหรอก
ทำไม
มีชู้กับกระเทย
อู้ตายตาย
เฮ้ยเวรถึงเอาเรื่องจริงมาพูด
เออ
เดี๋ยวกู
แหมขณะผมเดินมาเมื่อกี้ผมไม่อยากจะพูดเลยคุณแป๊ะ
อะไรครับ
แหมสาวๆทักทักผมเจอกล่าวเลย
ความหล่อเนี่ย
อ่ะฮะ
เฮ้ย
ทักไม่ทักเปล่านะ
ทำไม
ขอที่อยู่ผมอีก
ปะโถ
เฮ้ยแล้วมึงให้เขาไปหรือเปล่า
เปล่า
ทำไมถึงไม่ให้
อ้าวถ้าเกิดว่าผมให้ไปแล้วแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนอะ
เออ มันพูดถูก
เอ้ย
ของมึงอะยังธรรมดา
ต้องขออภัยคุณผู้หญิงและท่านกำลังชมอยู่ทางบ้าน
เออ
กำลังดูซีดีอยู่ตอนนี้
เออ
และกำลังผมกำลังมองผมอยู่สองคน
เออ
ต้องขอแสดงความเสียใจ
เขาจะเสียใจอะไรกับมึงเนี่ย
ลืมตามั่งนะ
อย่ามองผมนะครับ
ทำไมอะ
ทำไม
เดี๋ยวท่านอาจจะเสียใจ
เขาจะเสียใจอะไร
เพราะว่าผมสองคนมีเมียกันแล้วฮะ
โอ้โธ
โอ้โธ่
บอกแล้วไม่เชื่อ
อ่ะฮะ
ทำไม
บอกว่าเมียมันบางกุฏิพูดแล้วจะหาว่าคุย
เป็นยังไง
คุย
เห็นหน้าอย่างนี้
เมียมันสวยมาก
<laughs> เฮียยิ่งกว่านี้อีก
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนกันจะนอนด้วยกันได้
เออ
พูดถึงผู้หญิงนี่ไม่อยากจะคุย
อะไรอีกอะ
คุยไป
อย่างผมรูปไม่หล่อครับพ่อไม่รวย
อ่ะ
อืม
นะฮะแต่เมื่อวานนี่ผมมาเล่นกรุงธนเนี่ยผมได้นักร้องไปคนหนึ่ง
เฮ้ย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 
ผู้หญิงคนนั้นเมาด้วยฮะ
ละ
คงจะอกหักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะมาถามผมว่าพี่ชื่ออะไร
เออ
ผมก็บอกผมชื่อลำไยครับ
อ่ะฮะ
อยู่ตลกคณะดอนจมูกบาน
เออ
โอ้แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
ทำไม
พอร้านเลิกแค่นั้นพาผมไปกินข้าวต้ม
ว้าว
โอ้โหเกิดมาทั้งชีวิตเรามีแต่เคยเลี้ยงเขา
ป้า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 
ไม่เคยเจอใครเลี้ยง
ป้าป้าป้า
โอ้โห
พอเสร็จปั๊บ
ไอ้
ประมาณเกือบตีสี่แล้วครับ
ทำไม
นี่เล่าให้ฟังเลยฮะ
โอ้โหเล่าไปเลย
นี่สั่งข้าวต้มให้ผมกิน
ว้าย
พอกินเสร็จปั๊บ
เป็นไง
พี่เอาอะไรอีกไหม
ฮะ
โอ้โห
แป๊บเดียวแค่นั้นน่ะซื้อแบรนด์ให้ผมสองขวด
อ้าว
โอ้โห
นี่พาไปที่ห้องอีก
ว้าว
พาไปที่ห้องซื้อแบรนด์ให้สองขวด
เออ
โอ้โห
เอ็มร้อยห้าสิบขวดหนึ่ง
ยาย
โอ้โห
โอ้โหทั้งคืน
เป็นไง
แหม มีความสุข
ความสุขเหี้ยอะไรมันให้ช่วยกูย้ายห้อง ช่วยกูขนห้อง
แล้วทำเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
ไป
แล้วทำไมมึง
โอ้โหไอ้เหี้ยกว่าจะเสร็จแม่งเหนื่อยชิบ
ไม่บอกกู
อุ้ยทุเรศจริงๆ
หาย ไอ้เหี้ย
เอา
แต่ละคนนี่ไม่ได้เรื่องเลย
กะจะหาด้วยเหรอ
เอาที่หน้าตาดีๆกว่านี้ผมมีสำรองมาเลยเห็น
ผิดตอนหลัง
มีจริงอะ
คนนี้จะต้องพวกนี้ชิดซ้าย
นี่
จริงหรือเปล่า
อ่ามาในเพลงที่ท่านชอบ
เพลงอะไร
ยิ้มแป้นครับ
โอ้โห
โอ้ยยินดีนักร้องเยอะ
เพลงพจน์พนาวันนี่
ครับอ่า
หาฟังยากมากเลย
ใบหน้าเขารอเหลามาก
เอามาดูสิ
แสดงว่าไอ้สีแดงต้องหมายมั่นปั้นมือเด็กคนนี้มาก
แน่นอนมั่นใจด้วยครับ เป็นไง
โอ้โห
เฮ้ยหัวค่ำนี่ทำไมมีแต่แมงแปลกๆ
เอ้า
แม่ โอ้โห
อ้าว
อ้าวเฮ้ยตีทำไมอ่ะ
ก็ตีหัวแตกเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ดนตรีเขาส่งไปสามเที่ยวแต่ทำไมไม่ร้องอ่ะ
อ่ะแล้วใครคนประกาศ
ไอ้แดง
ประกาศเพลงอะไร
ยิ้มแป้น
ยิ้มแป้น
เออ
อ่ะแล้วกูทำอะไรอยู่กูก็กำลังยิ้มแป้นเงี้ย โอ้โหทำไมตีกูนะ
ทำไม
เพลงกูก็อาวสานไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกมึงเนี่ยชะตาจะถึงคอด
เวรเอ้ย
เออ
คาด
ไปตีไปเติมไม่รู้ความหมายของเพลง
ทำไม
แล้วมึงไปตีไม่ได้ไงรู้ไหมเนี่ยใคร
แล้วใครอ่ะ
ใคร
มองก็ให้ดีอ่ะยิ้มให้เขาดูอีกทีแล้วกูจะบอกวันทูที
อ่ะ
เห็นแต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่กระจอกงอกง่อย
เออ
นี่รองนายกนะ
อ๋อนายกเทศมนตรี
นายกสมาคมเที่ยวกะหรี่แห่งประเทศไทย
อ้าวกูก็ไปที่ซ่องแม่มึงอยู่อ่ะ
ว้าว
เออสมน้ำหน้า
เวรกรรมแท้ๆ
นี่มันไม่ไปคนเดียวนะ
เออ จะมาประจานกันยังไงแล้ว
เออ
มึงว่า
หน้าอย่างกูนี่นะ
เออ
ถ้าไม่ใช่กะหรี่ใครจะมาเอา
อ๋อรู้ตัวเหมือนกันเหรอ
มึงมึงไปซ่องใคร
ฮะ
ซ่องแม่
ซ่องแม่ไอ้นั่นเหรอ
แม่แปะ แม่แปะ
เออ
แล้วกูถามจริงๆเหรอ
ตอนแรกแม่มันนะ
เออ
เออ
เป็นกะหรี่
เออ
แล้วเป็นยังไง
แต่ตอนนี้เลื่อนตำแหน่งแล้ว
เป็นอะไร
อ๋อเป็น
เป็นแม่เล้า
อ๋อแสดงบัตรกะหรี่หมดอายุ
ไม่ใช่ ที่แม่กูเลิกจากกะหรี่มาเป็นแม่เราเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะอะไร
บัตรกะหรี่หมดอายุ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีนี่อยู่ซ่องไหนอะเนี่ย
สุภาพหน่อยได้ไหม
ใช
อ้าว
่
เราอัดซีดีนะเนี่ย
อ้าว
อืม
ก็ใครบอกอัดอะไรก็ซีดีไง
ท่านผู้ชมเช่า ก็รู้แล้วท่านผู้ชมเช่าไปดูทั้งประเทศ
ทำไมอัดซีดีกูจะเล่นอย่างนี้เหรอ
ท่านผู้ชมเช่าไปดูทั้งประเทศเลยใช่ไหมน้อง
มุกใหม่ทั้งนั้น
ใช่
แล้วก็พี่น้องสายนี่คนเขาจำได้เขารู้จักเรามาเล่นทะลึ่งตึงตังอย่างเงี้ย
ใช่
พี่รับไม่ได้
อ๋อแสดงว่ามันมงแรง
อ่ะไม่ใช่หมดแรงหรอกมันรับไม่ได้ไงแบบว่าเราต้องสุภาพก่อน
อืม
ฉันบอกแกสามสี่คนหน่อยได้ไหม
อะไรอีกอะ
ไปดูซิไอ้รถคันเมื่อกี้มันไปหรือยัง
อะไรของมึงนักหนา
เมื่อกี้ตรงหน้ากรุงธนคอมเพล็กซ์ตรงเนี้ย
ละ
พี่เกือบเข้ามาข้างในไม่ทันน้อง
เฮ้ยรถอะไร
รถเก็บขยะเลย
อ้าว
จะมาเก็บพี่ขึ้นรถซะแล้ว ต้องยืนคุยตั้งนานกว่าจะทำความเข้าใจกันนะ
อืม
สมัยก่อนนะว่าถ้ามีการบันทึกเทปวิดีโอนะ
อืม
คนจะต้องจองโต๊ะกันแล้ว
ใช่
ทุกวันนี้จะต้องเอาเสื่อมาปูนอนกันแล้ว
เอาอีเหี้ยเอ้ย
มันเป็นธรรมดานะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็แย่
ใกล้จะสิ้นเดือน
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
อืม
และอย่างตอนนี้อะไรจะมาแรงเท่านี้น้องจ๋า
อะไรอ่ะ อืม
ขอชมเชยท่านเยี่ยมมากเลย
ทำไม
ท่านปราบยาบ้า
ใช่
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
โอ้โห
แต่แต่ท่าน อันนี้
แม่ไง
บอกตรงๆเพราะเรานอนหัวค่ำกันดีเหลือเกิน
แสดงว่าเพลีย
หาซื้อยากชิบหายเลย
มา
เราเล่นมุกเราเล่นมุกกันเฉยๆ
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวยังไง
เออ
จริงๆพวกเราไม่ชอบกันอยู่แล้ว
ใช่
ถือว่าท่านทำดีแล้ว
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
เออ
ดูข่าวไหม
อะไร
ตอนนี้อาชีพสัปเหร่อกำลังยิ้มล่าเริงเลย
อ้าวเพราะอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
วิสามัญรายวันไง
เออ
โดนตลอดเลยป่าคงจะรู้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้วิสามัญรายวันยังไม่น่ากลัวหรอก
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่น่ากลัวกว่าวิสามัญรายวันอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
ฆ่าตัดตอน
มันน่ากลัวตรงไหน
น้องลองคิดดูกันแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ
ฆ่าแล้วตัดตอนนะ
เออ
ตายไปอวัยวะเพศก็ไม่เหลือ
มึงไปตกใจทำไม
อ่ะก็ฆ่าตัดตอนไง
มึงจะโชคดี
โชคดีอะไร
ถ้ามันฆ่ามึงแล้วตัดตอนมึงเฮได้เลย
เพราะอะไร
ก็ตอนจากคางคกมาเป็นกิ้งก่าไง
นี่มึงเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เข้าใจผิด
ไอ้คำว่าฆ่าตัดตอนนี่ไม่ใช่ตัดตอนนี่นั่น
อะไร
เขาหมายความว่าตัดตอนไม่ให้ถึงตัวบงการใหญ่
อ๋อผีรู้ดี
อ๋อเหรอ ผีรู้ดีจริงๆเลย
เออมึงก็คิดมาก
ฉะนั้นแล้วถือว่าประสบการณ์ครั้งนี้นะ
เออ
พี่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถือว่าท่านทำดีแล้วล่ะ
ใช่ เออ
เห็นไหมสยบข่าวน้องกบสุวรรณันท์เลย
เงียบไปเลย
ข่าวน้องกบสุวรรณันท์เงียบไปเลย
ใช่
ตอนที่น้องกบสุวรรณันท์มีเรื่องกับกัมพูชาน่ะ
ทำไม
สงสารน้องกบมากเลยจริงๆแล้วเธอไม่ได้พูดสักหน่อย
นั่นน่ะเตะ อืม
มันเป็นการเข้าใจผิดกันต่างหากอีช่วงที่น้องกบมีเรื่องกับเขมรเนี่ยนะ
ว่าไง
พี่จะไปเยี่ยมญาติที่พนมเปญก็ไม่ได้ไป
ทำไมไม่ไปอ่ะ
พี่ก็กลัวโดนลูกหลงอะสิ
โอ้
เพราะว่าหน้าตาพี่มันคล้ายกบสุวรรณันท์ด้วย
โอ้โหอีเอ
พูดไม่ได้คิดอีเวน้เอ้ย
ป๋าขำใหญ่เลยไม่ได้คิดเองคนเรามันหน้าตาดีใช่ไหมน้อง
ย
เออ
มันก็เลยกล้าพูด
ไปเขมร
ใช่
ที่จริง
นะมึงโดนแน่เลย
เพราะอะไร
เอามึงไปผัดเผ็ด พอมึงเหมือนกบ
กบบ้านเตะมึงอะถือว่าท่าน
ทำไมอ่ะ
ท่านเฉียบไวมากเลย
เออ
นะถ้าเป็นแบบว่าท่านถ้าหากว่าคุณไม่ส่งถ้าหากว่าคุณไม่ส่งคนทำเผาสถานทูตมา
เออ
เราจะส่งคอมมานโดไปเดี๋ยวนี้
นั่นแหละ
ถือว่าท่านเฉียบขาดมากเลย
เฉียบขาด
ถ้าเป็นนายกคนก่อนนะ
เออ
เรายังไม่ได้รับรายงานครับ
เอาอีเอ้ย
ไม่หรอท่านเล่น
เออ
ก็ถือว่าเฉียบขาดมากเลย
เฉียบขาดมาก
ถ้าหากว่าท่าน นะ
เออ
มาปรึกษาพี่ไวกว่านี้หน่อย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ม็อบกัมพูชาน่ะคงไม่ได้เผาสถานทูตไทยหรอก
แกมีวิธียังไง
เดี๋ยวประมาณสักสองทุ่มเศษๆนะ
เออ
พี่จะส่งหน้าอย่างไอ้พวกเฮียเนี่ย
ไอ้สี่ตัวนี่นะ
เออบินไปพนมเปญ
โอ้โห
ไปยืนจังก้าหน้าสถานทูตไทย
แล้วเป็นยังไง
ดูซิว่าม็อบกัมพูชาเห็นน่ะมันจะลังเลไหม ถ้าหากมันยึกยักทำทัดจะเผานะ
เออ
ประมาณสักสามทุ่มเศษๆ
ทำยังไง
พี่จะบินไปสมทบ
โอ้โห
ไปยืนเพ่นพ่านตรงหน้าสถานทูตไทย
ว้าย
และไปยืนจังก้าอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าม็อบเขมรเห็นพวกเรานะ
ทำไม
ท่านฮุนเซนและม็อบกัมพูชาคงจะคิด
คิดว่าไง
คิดว่ารัฐบาลไทยเล่นไม่ซื่อ
ไม่ซื่อยังไงอ่ะ
ส่งวีรชนสิบสี่ตุลาไปรอ
น่าเกลียดทั้งนั้นนะ
โอ้ยใครน่าเกลียด
ไอ้พวกนั้นอ่ะ
น่าเกลียดอะไรไปสามตัวนี่น่าเกลียด
เออ
แต่ฝรั่งกำลังมองฉันอยู่เนี่ย
โอ
ขนาด้มากับแฟนแท้ๆเลย
ชาวต่างชาติสนใจแกแล้ว
แฟนพี่ใช่ไหมคะพี่สาวแฟนพี่เหรอ
เออใช่ใช่
อ๋อดีใจแทนพี่ด้วยนะ
อืม
ที่พี่ได้ร้องของนอก
อ้าว